อยากฟันสวย ในหนึ่งชั่วโมงดูซิว่า TDH ทำอะไรให้เราได้บ้าง ไปดูกัน หนูมีโจทย์ให้คุณหมอ อยากฟันสวยในหนึ่งชั่วโมง TDH ทำอะไรให้เราได้บ้าง ได้ค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ ลุย
เทียบสีฟันก่อนนะครับในช่วง
บริเวณคอปากจริงๆฟันของคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยจะมีจะมีฟันมันจะมีสองสี ตรงปลายฟันเราจะขาวกว่า คอฟันเราจะเหลืองกว่านิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยจะขึ้นไปถึงอาจจะหลักระดับ เอ หนึ่งนะจะไบรท์ขึ้นประมาณนี้เลย
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมง TDH ทำได้ว่าไงฟันขาวแล้วค่ะ นี่เป็นยังไงคะ ฉันไม่กลัวเธอแล้วนะบี้ว่าเธอฟันขาว ฉันก็ขาวแล้วเหมือนกัน ทุกคนมันไม่ได้เสียวอย่างที่คิดเลย กลัวมาตลอดว่ามันจะเสียวมันไม่ได้เสียวอย่างที่คิดเลย แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย คือชิลมาก มีแค่อย่างเดียวคืออ้าปากกว้าง อ้าปากกว้างแล้วก็นี่รอยแว่นนิดเดียวที่มีนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วฟันสวยขาวธรรมชาติสวยมาก ใครอยากฟันขาวสวยแบบกิฟนะคะ เคล็ดลับความสวยหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ฟันขาวสวยมาที่นี่เลยค่ะ TDH ค่ะ รับรองได้ สู้บีได้แน่